1 2 3 4 5 5 รัง กำลังขึ้นไป หนีไปรังหนึ่ง ที่เหลืออยู่ครบ โอเคขอตัดก่อนนะครับ นี่นะครับนางซ้อนพอดีตัดไปแล้วเพิ่งเห็นก็เลยถ่ายให้ชมนะครับ เนี่ยผึ้งนางซ้อนนะครับผึ้งซ้อนรังนะครับผม โอเคขอตัดก่อนนะครับ บนแท้งน้ำครับ หลังจากที่ขึ้นรถเครนเสร็จเมื่อตอนเที่ยงนะครับ อันนี้ก็ปีนมาตัดอีกรังนะครับ เพราะว่ากำลังเต็มนะครับผม ก็มีผู้ชี้เป้าบอกมานะครับนี่ ดูหัวน้ำไปทางข้างหน้าเนาะโอ้โห ได้แบบนี้ทุกรังนี่คือสุดยอดนะครับ รังนี้ถือว่าเต็มพอดีทั้งน้ำทั้งไข่นะครับผมพอขึ้นต้นมา ประมาณ30กว่าลูกทอย ไม่สูงเท่าไหร่ แต่ใช้เวลาอยู่เพราะว่าติดกิ่งตายโอเคขอตัดก่อนนะครับ
หัวน้ำผึ้งนะครับหัวน้ำผึ้งหัวน้ำผึ้ง หัวน้ำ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  หัวน้ำ หัวน้ำนะครับหัวน้ำ มดมากันแล้วฮะ ใครบอกของแท้มดไม่ขึ้นนะครับนี่มากันแล้ว